When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว iMac นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับชิป เอ็ม วัน ตัวแรงเลยนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า ซี พี ยู นะครับ จะแรงกว่าตัวเดิม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กราฟิกนะครับ จะเร็วกว่านะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Machine Learning นะครับ อยู่ที่ สาม เท่านะครับ มาพร้อมกับสีสันที่สวยงามนะครับ เจ็ด สีด้วยกันนะครับ จะมีสีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีชมพู สีม่วง สีฟ้า และสีเงินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีที่ถูกใจวัยรุ่นเลยนะครับ สาวๆ หรือต้องการสีที่สดใสนะครับ คล้ายๆ iPhone สิบสอง เลยนะครับ ครับ ในส่วนของขนาดตัวเครื่องนะครับ จะหนาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักนะครับ อยู่ประมาณ สี่ โลกว่าๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ดีไซน์มานะครับ จะบางนะครับ แล้วก็คล้ายๆกับ iPad เลยนะครับ เหมือนยก iPad มาตั้งเลยนะครับ ครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สี่จุด ห้า เค นะครับ เป็นแบบ Retina Display นะครับ ก็เป็นตัวที่ปรับใหม่โฉมใหม่จริงๆนะครับ เหตุผลนะครับของเครื่องที่มีขนาดเล็กลงนะครับ เพราะใช้ชิปของ Apple เลยนะครับ เป็นชิป เอ็ม วัน นะครับ ไม่ได้ใช้ของฝั่ง Pentium แล้วนะครับ ก็เลยพัฒนาชิปหรือขนาดตัวจอให้เล็กลงบางลงนะครับ ในส่วนของขอบเขตสีนะครับ จะเป็นแบบ พี สาม นะครับ รองรับ True Tone นะครับ ความสว่างอยู่ที่ ห้าร้อย นิตมาพร้อมกับ ยู เอส บี ตัวใหม่นะครับ เป็น ยู เอส บี สี่ เป็นแบบ Thunderbolt นะครับ ตัวนี้เร็วแรงจริงๆนะครับ ที่เคยรีวิวไปนะครับ ครับ ในส่วนของอะแดปเตอร์นะครับ หรือแหล่งจ่ายไฟตัวนี้ เขาบอกว่าจะใช้ไฟน้อยลงนะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์จะมีช่องเสียบสายแลนจะรองรับอยู่ที่ สิบ เมกะบิต per sec นะครับ โอ้ ถูกใจเลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมาส์นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ ที่สีจะเหมือนกับตัวเครื่องที่เราเลือกซื้อนะครับ ตัวนี้เออเป็นอะไรที่ดีจริงๆเลยนะครับ จะมาพร้อมกับปุ่ม Touch ไอ ดี นะครับ สามารถเปิดเครื่องนะครับ โดยใช้การ Touch ไอ ดี นะครับ ก็เป็นอะไรที่ safe ดีมากเลยนะครับ ครับของแถมอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ Type C to Lightning นะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าจะเป็นสายแบบสายถักนะครับ ก็ที่ผ่านมาไม่ได้เป็นแบบสายถักนะครับ ก็เป็นสายธรรมดานะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะทนกว่าตัวเดิมนะครับ อาจจะใช้ได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ ครับในส่วนของกล้องนะครับ จะเป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็กล้องวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ จะประมวลผลผ่านชิป เอ็ม วัน นะครับ จะทำให้ภาพและวิดีโอดียิ่งขึ้นนะครับ เขาบอกประมวลผลเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ครับในส่วนของไมค์นะครับ ให้มา สาม ตัวนะครับ จะวางอยู่บนตัว เครื่องนะครับ เพื่อป้องกันในส่วนของลำโพงนะครับ มารบกวนนะครับ ครับในส่วนของลำโพงนะครับจะมี หก ตัวนะเป็นแบบ Dolby Atmos นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เสียงเป็นแบบ surround นะครับ ล้อมรอบเราเออดีจริง ๆ เลยนะครับ ครับในส่วนของตัวแรมนะครับที่ให้มามี สอง รุ่นนะครับ ก็จะมีแบบแปดจิกนะครับ แล้วก็ สิบหกจิกนะครับ หน่วยความจำนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง หนึ่งเทราไบต์และสองเทราไบต์สูงสุดครับ ครับในส่วนของราคานะครับ จะแบ่งออกเป็น สาม รุ่นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นตัวเริ่มต้นนะครับ ซี พี ยู แปด core นะครับ จี พี ยู เจ็ด core นะครับ จะมีสีแค่สีสีนะครับ สีฟ้า สีเขียว สีชมพู และสีเงินนะครับ ตัวนี้นะครับจะให้แรมมาแปดจิกนะครับ หน่วยความจำ สองห้าหก นะครับ จะมีพอร์ต Thunderbolt นะครับ อยู่ สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ ในส่วนของรุ่นที่สองนะครับ จะมีให้ทั้งหมด เจ็ด สีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็แรมเริ่มต้นแปดจิกนะครับ หน่วยความจำ สองห้าหก ซี พี ยู เป็นแบบแปด core นะครับ จี พี ยู เป็นแบบแปด core นะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะให้พอร์ต ยู เอส บี สาม นะครับ มาให้อีก สอง พอร์ต ส่วนพอร์ต Thunderbolt มีเท่ากันนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ตัวที่เพิ่มหน่วยความจำเข้ามานะครับ เป็น ห้าร้อยสิบสอง แรมแปด นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับหน่วยความจำนะครับ ที่เราต้องการให้เพิ่มเท่าไหร่นะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่สนใจ MacBook สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ลองไปดูก่อน ลองไปเล่นดูก่อนนะครับ ว่าน่าสนใจไหมนะครับ ครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ